ที่สุดร่างทอง EP 3 นี้เราอยู่กับตำแหน่งกองหลังที่ทุกคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วสำหรับตัว Virgil van Dijk เอาเป็นว่าในแต่ละประเภทการ์ดนะครับ จะ Trending Player Week Highlight นะฮะ หรือ Showtime Epic ตำนานต่างๆ อันไหนคือร่างทองเขาไปดูกันใน EP นี้ครับ มาเริ่มที่การ์ดประเภท Trending หรือว่า Player Week กันก่อนนะครับ จะเขียวจะม่วงก็ช่างนี่คือร่างทองของเขาเลยในรูปแบบของ Player Week นะฮะส่วนสูง 195 อายุ 34 ปีนะครับนัสเลน Build Up นั่นเอง เท้าซ้ายที่ไม่ถนัดใช้เมื่อมีโอกาสใช้ได้ดี ฟอร์กเล่เสมอต้นเสมอปลายดีครับ ใครมีเวอร์ชันนี้ผมว่าแจ่มมากๆจาก UCL นะ เพราะว่าแต่ 90% 6 ค่าพลังที่กองหลังควรมีครับ พลังกระโดดเนี่ยขาดอีกนิดเดียวจะแตะ 90 อยู่แล้วนะแถมยังวิ่งเร็วมีความอึดนะครับ มี skill วางบอลยาวด้วย ลูกกลางอากาศลูกโหม่งเกมรับ ครบเครื่องจัดเต็มเลยครับแหมมีเวอร์ชันนี้ก็ดีมากๆแล้วนะเอาจริง มาดูการ์ดประเภทไฮไลท์กันบ้างนะครับ ก็ต้องยกให้เวอร์ชันนี้เลยนะ สไตล์การเล่นส่วนสูงอายุต่างๆ เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ เท้าที่ไม่ถนัดต่างๆ ก็เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าที่น่าสนใจคือจะมี 7 ค่าพลังเกี่ยวกับกองหลังควรมีเนี่ย พลังกระโดดความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย 4 ค่าพลังเกมรับลูกโหม่งแตะ 90 ครับแถมยังวิ่งได้เร็วแม้ว่าความอึดจะค่อนข้างน้อยนะ แถมยังมี skill นะครับผมเรื่องของการจ่ายบอลลูกโหม่งเกมรับจัดเต็มลูกกลางอากาศก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ ต้องบอกกันนะว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีความใกล้เคียงมากๆนะครับผมกับเวอร์ชัน PFA ใส่ชุดสูทนี้ครับต่างกันน้อยมากๆครับมีเวอร์ชันเมื่อกี้หรือเวอร์ชันนี้ก็ได้นะ เก่งพอๆกัน ส่วนเวอร์ชัน Showtime นะครับก็ต้องยกให้เวอร์ชันชุดสีแดงนี้เลยนะฮะ จะเห็นว่าส่วนสูงมันจะลดลงเนาะเมื่อกี้ 195 อันนี้เป็น 193 นะครับในเล่น Build Up นั่นเอง คือเวอร์ชันใหม่เขาเพิ่มส่วนสูงมาให้ 2 เซนนะฮะ เท้าที่ไม่ถนัดต่างๆเหมือนกันครับ แต่ว่าค่าพลังก็ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับเวอร์ชัน Showtime มีทั้งความเร็วความอึดพลังกระโดด ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายลูกโหม่งนะฮะ แล้วก็ 4 ค่าพลังเกมรับครับ จริงๆเนี่ยไปลดเรื่องของเกมรับ เพิ่มพวกพลังกระโดดความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายลูกโหม่งเนี่ยให้แตะ 90% 7 ค่าพลังก็ได้นะ มาพร้อมกับ skill นะครับ ลูกโหม่งเกมรับลูกกลางอากาศจะเห็นว่าไม่มี skill เรื่องของการจ่ายบอลแต่ว่าเราก็สามารถใช้เทียมเพิ่มเติมได้นะครับ โดยเวอร์ชันนี้จะมีความใกล้เคียงมากๆนะฮะกับเวอร์ชันที่มาจากชุดทีมชาตินะครับ จริงๆท่าทางยังคล้ายกันเลยเนาะ โดยเวอร์ชันชุดทีมชาติเนี่ยจะเด่นกว่าในเรื่องของพวกพลังกระโดดแล้วก็ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายครับ แต่ว่าถ้าวัดกันที่ภาพรวมเวอร์ชันชุดสีแดงดีกว่านะ ปิดท้ายกันที่เวอร์ชันตำนานหรือว่า Epic กันบ้างนะครับ ก็ต้องยกให้เวอร์ชันนี้เพราะว่ามีแบบเดียวเลยนะฮะส่วนสูง 193 อายุ 33 ปีนะครับ เป็นเวอร์ชันเก่าเนาะส่วนสูงยังไม่ได้เพิ่มให้อายุก็จะน้อยกว่า 1 ปีครับ แต่ว่าภาพรวมค่าพลังเอาจริงเวอร์จิล ฟานไดค์เนี่ยผมว่าค่าพลังใกล้เคียงกันมากๆแทบทุกเวอร์ชันเลยโดยเฉพาะ 4 ค่าพลังเกมรับเนี่ยแตะ 90 ขึ้นไปอยู่แล้ว กับความแข็งแกร่งทางร่างกายนะครับเวอร์ชันนี้ก็จะมีความเร็วพลังกระโดด ลูกโหม่งแล้วก็ความอึดอีกด้วย แล้วก็ไม่มี skill วางบอลยาวนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องไปใช้เทมเพิ่มเติมเอานะ มีลูกโหม่งนะครับ เกมรับลูกกลางอากาศต่างๆ นั่นเองสำหรับ Virgil van Dijk นั่นเองนะครับ เหมือนที่บอกไปมีเวอร์ชันไหนก็เก่งแล้วก็ใช้ได้ยาวๆครับสำหรับฟานไดโดยเฉพาะแฟนหงส์มีสักเวอร์ชันหรือยังครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครั้งหน้าอยากให้เป็นคนไหนคอมเมนต์บอกกันได้ สวัสดีครับ